สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็ มาพบกันอีกในคลิปหนึ่ง ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับเกษียณก็ เป็น10 ปีละ ก็ได้เอา พระ ทั้งเกจิและครู นะครับ ทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อชิ้นเงินนะครับเนื้อตะกั่ว หลายยุคหลายสมัย เพราะว่าผมมีพระ ทั่วประเทศจึงใช้คำว่ารายการกล้องส่องพระสยามเดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่า วันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ท่านชม
ครับคลิปนี้ก็มาพบกันต่อนะครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็ จะมาเล่าถึงประวัติการเป็นมาของ หลวงพ่อโต กุ วัดบางกระทิงอยุธยานะครับ ครับก็จะให้ทราบประวัติโดยคร่าวๆนะ หลวงพ่อโต กุวัดบางกระทิงเนี่ย ก็อยู่ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ พระหลวงพ่อโตเนี่ย จะเด่นดังด้วยพระเครื่องกุต่างๆที่สร้างโดยฝีมือช่างอยุธยาตลอดมานะครับแต่พระชุดนี้ ก็สร้างในสมัยอยุธยาเป็นราชธานี พระจึงแฝงไปด้วยความ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และก็เปี่ยมไปด้วยความ มีพุทธคุณและก็ศิลปะทางอยุธยา มีชื่อเสียงเลื่องลือในหมู่นัก นิยม สะสมพระ นะครับใน ตลอดมาจนกระทั่งบัดนี้ครับนะมีคนที่ชื่นชอบอยากจะได้ พระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะ พระหลวงพ่อโตเนี่ยได้พบ กระจัดกระจายอยู่ ทั่ววัดนะแล้วก็อยู่ที่วัดต่างๆในอยุธยาเช่น กุวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ วัด มะเหยงแล้วกุวัดมหาธาตุกุวัดราชบูรณะกุ บึงพระรามแล้วก็ ทั่ว จังหวัด อยุธยานะฮะ นอกจากนั้นก็ยังไปพบที่ จังหวัดนนทบุรีปทุมธานี รวมไปถึงกุวัดเหนือของกาญจนบุรีนะมีทั่วเลย เพราะว่าหลวงพ่อโตนี่ขึ้น กุมาพร้อมกับ ของท่ากระดานนะฮะ แล้วก็ซึ่งมีการ เปิดกรุครั้งใดก็มักจะพบกับพระหลวงพ่อโตเนี่ย ไปแถวในภาคกลางทั่วเลย นะ พระกุหลวงพ่อโตที่ขุดพบแล้วก็มีความยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด ก็ได้แก่พระหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิง ที่อยู่ในตำบลหัวเวียง อำเภอเสนานะครับจังหวัด พระนครศรีอยุธยา พระหลวงพ่อโตจำนวน มีมากมายนะครับที่ขุดได้ณตอนนั้น แล้วก็ ต่อมา กรุ บางกระทิงเนี่ย แล้วก็เป็นแหล่งต้นกำเนิดของพระหลวงพ่อโตเป็นส่วนใหญ่ทีนี้พระ ที่ไปพบที่ในกุต่างๆก็คาดว่า เป็นพระที่ฝากกรุนะฮะ แล้ว เป็นพระที่ คนที่นิยมหากันนะครับ แล้วก็ มีการบันทึก เป็นลาย ลักษณ์อักษรที่แน่นอนก็คือเมื่อปี พ.ศ. 2481 เนี่ยเนื่องจากวัดได้รื้อ พระอุโบสถหลังเดิม นะเพื่อสร้างใหม่จึงได้ พบกรุพระหลวงพ่อโตเป็นจำนวนมากมายนะฮะ และครั้งนั้นทางวัดก็ได้แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาทำบุญสร้างกุศล แล้วสร้างอุโบสถนะครับ ทีนี้ก็ เหลือประมาณอยู่10 ปี๊บ ก็เลยเอาไปไว้ที่ใต้ฐานอุโบสถใหม่นะฮะในปี 2510 นะมิจฉาชีพก็ไปลักลอบที่เอาไว้ใต้ฐาน ในอุโบสถที่เอาไว้ใหม่นะครับก็เอาไป บางส่วนทีนี้ก็ไปพบอีกไหหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เอาไปให้กรมศิลป์ มาตรวจนะครับ มาตรวจว่าพระอันนี้เป็นรุ่นเดียวกันไหมก็เนื้อคนละสมัย นะครับที่อันเก่านั้นเป็นของยุค สมัยอยุธยาแต่อันนี้เป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแต่ นักเลงพระหรือคนที่ชื่นชอบพระก็ไม่ได้ไปแยกนะว่าเป็นใหม่หรือเก่าก็เอาไปใช้ก็มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้พบ พระ ที่ ที่อันใหม่เนี่ย ถึง 84,000 องค์นะครับก็คือที่ผมเคยพูดไปเรื่อยๆว่าการบรรจุพระเนี่ยต้อง 84,000 ธรรมขันธ์ก็คือ 84,000 องค์นะครับเนี่ยคือ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องใส่ตามจำนวนธรรมขันธ์นะฮะ ที่บางครั้งที่เซียน บางท่านนะครับที่มาบอกตามตำรา นะครับ ก็คงจะไม่ใช่ทั้งหมดว่า พระออกมา200องค์อะไรเงี้ย ก็คงไม่ใช่นะครับคลิปนี้ก็ ให้ท่านได้ทราบ นะครับความเป็นมาของพระนะ ครับเดี๋ยวมาดู เนื้อกันนะครับเนี่ย นะพระกุต้องเป็นอย่างนี้ นะเนื้อ นะครับ ครับสวยงาม มาชมเนื้อกันนะครับนี่ฮะ พระกรุเนี่ยต้องเป็นหนังคางคกแล้วต้องแต่งต้องแข็ง นะ เนี่ยครับ พระกุแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อ นะ ถ้าได้เนื้อแบบนี้นะก็เก็บให้หมดเลยนะครับ ดูนะฮะ นี่แหละจาก สมบัติเก่าที่ปู่ พ่อได้สะสมไว้ให้ผม นะฮะผมก็ได้ นำมาให้ท่านดูนะครับถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้ถ้าใครบอกว่าใหม่นะให้เขาไปหาเลยครับนะให้หามาเยอะๆเลยแล้วก็มาส่งมาขายให้กับอาจารย์สุทัศน์นะอาจารย์สุทัศน์ซื้อหมดเลยนะ เนื้อแบบนี้นะครับนะเพราะว่าพระเนี่ย เนื้อแบบแม่นทำไม่ได้หรอกนะครับนะ แล้วมันต้องแก่งต้องแข็ง แล้ว เห็นหนาๆอย่างเงี้ยไม่หนักนะครับจะเบา นะฮะแล้วเวลา เนี่ยเคาะอะไรเงี้ยนะ จะเหมือนหินเหมือนเหล็กนะครับ ครับ แต่ตอนเนี้ยผมก็แบ่งปันให้แต่ส่วนมากจะไม่รับ บูชาเช่าซื้อพระใครนะ แต่ถ้าใครบอกว่า พระที่อาจารย์สุทัศน์เอามาให้อ่ะ เป็นพระใหม่อ่ะ นะครับแล้ว ก็ให้เขาหามานะครับถ้าอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วผมไม่ชอบไม่รับซื้อของใครมีแต่จะแบ่งปันให้กับ พวกเราได้เอาไปใช้กันในราคาเช่าซื้อกันได้นะครับเนี่ย ครับพระกรุนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับพระอย่างเงี้ยให้เก็บไว้เลยนะครับนะ แล้วก็ตำหนินู่นตำหนินี่ไม่ต้องดูครับนะถ้าดูแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู พระเนี่ยจะมีทั้งขัดสมาธิกับนั่งปางมารพิชัยนะครับหลวงพ่อโตเนี่ยเห็นไหม นั่งปางมารพิชัยเหมือนพุทธชินราชนะ แต่อันนี้นั่งสมาธิเดี๋ยว ดูครับผมจะให้ดูว่าถ้าเอาตำหนิมาว่ากันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ดูครับ ชัดเจนเลยไหม หายครับ องค์นี้ชัดเจนหูตากระพริบ ดูตำหนิ นะครับเข่า เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ อ้าวกระหนก เหมือนกันไหม ไม่เหมือนเพราะเขามีหลายพิมพ์เดี๋ยวดู เอาที่มันมีพิมพ์เดียวกันเนี่ยดู พิมพ์เดียวกัน นี่ครับ ดูนะนี่พิมพ์เดียวกันนะ เห็นไหมอันนี้ก็ไม่มีนะนี่ชัด เห็นไหม นี่ จีวรพาดมา อก มันต่ำกันอีก เนี่ย นะครับ หูตา ยังไม่เหมือนกันเลย เอาเดี๋ยว เอาองค์นี้เทียบอีกที เอาเทียบองค์นี้อ๋อองค์นั้นมันชัด เขาไม่สึกลองดู นะฮะ ถ้าจะไปเอาตำหนิ เนี่ยครับ ดูนะฮะ มีเส้นแตก นี่ก็ไม่มี เป็นพระที่ ตรงเนี้ยที่ไม่มีเหมือนกับองค์เมื่อกี้เห็นไหม นะครับ เอาแล้วกนกก็ไม่เหมือนกันเอามาเอากนกที่มันเหมือนกันเอา นะครับ เขาออกมาหลายพิมพ์นะครับ อันนี้กนกเดียวกันเนี่ย นะครับเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันหรอกถ้าไปเอาเนี่ยเนื้อเกินอันนี้ไม่มีเห็นไหม เนี่ยอันนี้เนื้อยุบอันนี้ไม่มี ลูกตาอันนี้โผล่มาทางบนนี่แตกอันนี้ไม่แตก โอ้ยพระสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกครับจะเอาตำหนิมาว่ากันนี่จบเลย ดูเนื้ออย่างเดียวครับนะดูเนื้ออย่างเดียวเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย นะ เก็บเลยครับนะเป็นพระกุแท้แน่นอน ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับ ท่านที่ชื่นชอบพระนะครับ